Kau balik waktu? Apa borok ya? Sana balik waktu? tu. Borok apa? Apa tu? Oh. Balik kat mana? Oh, kena hey. dah kena dah. Ha? <laughs> hmm. Ding. Ke ke mana ni? Ada datuk atas kaki. Alah? Ada atas par kaki. Kaki. lắp bắp quật không chạy được Đánh này Sao rồi, đánh này dạng Ui, ừ, đang nhận tội nhược không Là đi nó, đi nó ăn luôn Dạ, kìa đây rồi đây đây

Kenapa orang tu? Kenapa orang muka orang muka tu? Mana? Kitik-kitik tu. Pagetik. Uh, kau yang kita kau sah ni, ah, lah deh. Dengar kau lagi. Bena? Mahat tu. Belakok di nago. Doa, doa. Nik, nik, apa yang panggil ni? Dek, apa yang panggil? Apa, apa? Bung bắn sơ, à, sơ này, tôi cho xong nữa. Bung bắn sơ này luôn đây, mềm sơ đây. Đó này, bạn đi ý này, có gì lên không được này. Ai vậy? Ô, được gà -mà này bắn sơ. すごいですね。<laughs>

ikan mana ni? Hmm? Dih, mana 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 eh, tak <Gelanömohan> no, ikan oh, mana ni? Eh? dia nak royak dah. Hmm. Uh, Kami bikat je royak. Ini ikan mana ni? Kajik. Kajik. Oh apa, Oh apa. Oh, kita kata sup dah ni dah. Haa, ni sup kat ni dah. Ini, ni, ni. Oh, ya.

betul betul ah, butter Siap. Ya betul. Grazie. Ni, ni? kajian. Kajian. Oh, aji eh, tak suruh pandir weh. Hah? Itu kan.

ý đi cam anh ơi mất thắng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  mất nè mất thắng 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 mất ni. mất thắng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  mất

Của chúng ta. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video Yeah. Yang mana punya? Oh. Bagus. Oh. Hari kah? sini tuh lihat. Kita. Iya. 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 Iya.

来た。I love it. <laughs> 对。 การประชุมสารพจนไทยและเด่นโดยมีศูนย์การสษาอสามประจังหวัเชียงรานิากนาในอำเภอจันแนทที่ผ่านการประกวดแข่งขันวิชาการศาสนาและวัฒนธรรมมาลายู่ภาคเวทีในระดับตำบลประเภทกิจกรรม12แห่งเข้าร่วมประกวดในเข้าประกวดแข่งขันในครั้งนี้ นอกจากนี้มูลนิธิสูงประสานงานการศึกษาและวัฒนธรรมอัเภอจเแนะยังเห็นความสําคัญของการเล่นกีฬาเสริมสร้างพลานามัยเด็กให้แข็งแรงเป็นกรอบป้องกันยาเสพติดและอัาามัยพทุกรูปแบบจึงได้จัดการการแข่งขันกีฬากลางแจ้งดังนี้1กีฬาฟุตบอล2กีฬาแสาปัตตะกรอ้อ3กีฬาวอลเลย์บอล โดยมีส่วนการศึกษาอิสลมามประจำมัสยิดหรือตรีกาในอำเภอเจแนญองค์การบริหารสวรตนตำบลพดุงมานองค์การบริหารสวนตำบลเจแนญและองค์การส่วนช่วยผลัดดันและเสริมสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนตรีกาใช้ชีวิตแนวทานที่ศาสนากำหนดท่านประธานกล่าวผลงานมหาการ และสัะก 3, ูลสัมพันธ์ระดับอำเภอประจำปี2 5 6 7ต่อไปขอเรียนเชิญครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮท่านนายกองค์การบริหารชนตำบลดุษมยอท่านนายกองค์การบริหารชนตำบลจะนแะนท่านนายกองค์การบริหารชนตำบลช้างเผือก ท่านนายกการบริหารส่วนตำบลอุดมมากและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านและกำนันในพื้นที่สี่ตำบลผู้ใหญ่จังหวัดนราธิวาสวันนี้โชว์มาเป็นประธานสภามาเปิดพิธีเปิดโรงเรียนตัิกาสี่ตำบลของอำเภอจจแนะ a s s a l ะ m u a ะต i k u m ล a r a h m a า u า l ะ h i า a a l a w ต b a r a k a t u h Assalamualaikum w มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ h ท่านประธานกูเซิงยาวฮัซซันได้เปิดพิธีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับขอทีมงานยกโพเดียมตั้งข้างๆนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญอิหม่ามประธานชมรมมาดีขึ้นบนเวทีครับเราจะปล่อยพลุร่วมกันก่อนนะครับลูกโป่งอยู่ไหนครับลูกโป่งลูกโป่งสแตนบายอยู่ข้างล่างนะครับแจกเลยนะครับพลุครับ นะครับกระจายนะครับท่านประธานท่านนายกนะครับท่านปลัดอาวุโสนะครับผู้แทนทหารนะครับเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับท่านประธานครับตากล้องนี่จัดภาพไปด้วยนะครับกีต้าร์นักบิเลลิโม่ะนักบิเลลิโม่ฮุนโดกีซปะสตวนะครับพร้อมเรียงครับพรุพร้อมแล้วนะครับลิโมอึมบัด สสงนี่เิดก็ย <plex it. S 1> ่างเนทาการลยครับขอเสียงปมือดันบกับพิธีบนในวันนี้นะครับโอ้โหนะครับขุท่านกุเซงยาวาซานเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เก็บเป็นประธานในครั้งนี้นะครับท่านกุเซงจะพิ่งลงจากเิธีนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอิหม่ามดีมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีนะครับนเวิีสตากิระตัวหัวดกเตัว Nah, kap, kap, nah, Jadi, kata, Alhamdulillah dan sebagai majlis secara rasmi oleh datuk kita. Dan pun, kami tak lupa Terima kasih kepada datuk kita yang. Ada tagi perhatian kita nak tunggu buku yang bawah pula. Ya. nak tunggu dulu sah. kap, tan bawah Dan satu lagi. Ya, Daripada itu juga mereka. Terima kasih. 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 Terima